ทะเลอ่าวไทยที่สวยงามในจังหวัดชุมพร ปลาหมอคางดำกำลังระบาดในทะเลอ่าวไทย สัตว์ทะเลชนิดนี้กลายเป็นปัญหาใหญ่ที่กำลังทำลายระบบนิเวศทางทะเล และสร้างผลกระทบต่อการประมงท้องถิ่นอย่างมาก ปลาชนิดนี้เป็นที่รู้จักในด้านการเป็นนักล่าที่เก่งกาจ แต่เมื่อปริมาณของมันเพิ่มขึ้นเกินความสมดุล จะทำให้เกิดปัญหากับสัตว์ทะเลอื่นๆ ปลาหมอคางดำกำลังระบาดในทะเลนี่คือคำบอกเล่าของชาวประมงท่านหนึ่ง
ปลาหมอคางดำได้เข้ามาในพื้นที่หาดบางยี่ อำเภอหลังสวน อย่างรวดเร็วและมีจำนวนมาก จนทำให้ระบบนิเวศทางทะเลเริ่มไม่สมดุล ก่อนหน้านี้มีแต่ปลากระบอก ตอนนี้วางตาข่ายทีเดียว ดักได้กว่า 20 กิโลกรัม ผ่าท้องดูข้างในมีแต่ลูกกุ้งตัวเล็กๆ จำนวนมาก ปลาชนิดนี้มันหาอาหารเก่งจริงๆ ชาวประมงผวาเลย ในทะเลอ่าวไทย ชาวประมงพื้นบ้านจับปลาหมอคางดำได้ห่างจากฝั่งออกไป 3 ไมล์ทะเล มันสามารถปรับตัวอยู่ได้กับน้ำเค็ม น่าเป็นห่วงจริงๆครับ
เสียงจากนักวิทยาศาสตร์และประมงจังหวัดกำลังทำงานอย่างหนัก
การระบาดของปลาหมอคางดำทำให้จับปลาได้ยากขึ้น ปริมาณปลาชนิดอื่นๆ ลดลง ซึ่งมีผลกระทบโดยตรงต่อการทำประมงและรายได้ของชาวประมงในพื้นที่นี้
นักวิจัยและประมงจังหวัดกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อหาวิธีแก้ไขปัญหานี้ โดยการศึกษาพฤติกรรมและวงจรชีวิตของปลาหมอคางดำ เพื่อหาวิธีในการควบคุมและลดจำนวนปลาชนิดนี้ เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการรักษาสมดุลของระบบนิเวศทางทะเลได้ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาความสะอาดของทะเล การสนับสนุนการประมงที่ยั่งยืน หรือการร่วมมือกับประมงจังหวัดและชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้ทะเลอ่าวไทยยังคงเป็นแหล่งอาศัยที่อุดมสมบูรณ์และเป็นที่พึ่งพาของชุมชนท้องถิ่นต่อไป เราต้องร่วมมือกันในการปกป้องและรักษาทรัพยากรทางทะเลอย่างยั่งยืน ร่วมมือกันเพื่ออนาคตของทะเลอ่าวไทยกันนะคะ ขอขอบคุณที่มาของภาพ เพจต้นปราการและเพจนอบดัน พิมพ์ทอง